สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งชื่อ Device Name ให้เปลี่ยนไปตามชื่อของ Wi-Fi S S I D นะครับ เราสังเกตนะครับว่าทาง Device Name ชื่อที่อยู่ทางด้านบนมุมขวาตรงนี้ที่มีลูกศรชี้อยู่นะครับ กับทาง S S I D ที่อยู่ทางซ้ายตรงนี้เนี่ยชื่อจะไม่ตรงกันนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะตั้งค่าให้ Device Name นั้นเปลี่ยนชื่อไปตาม S S I D ได้นะครับ วิธีการก็คือเราก็จะต้องเข้าไปกดปุ่มนะครับ Setting ที่เป็นรูปเฟืองนะครับที่อยู่ทางด้านบนมุมขวาตรงนี้นะครับ หลังจากที่กดเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาดูในส่วนของ General นะครับ ทีนี้เราจะมาดูฝั่งขวานะครับ ก็คือจะเห็นนะครับคำว่า sync the device with Wi-Fi A P นะครับ slash hotspot name ตรงนี้ off อยู่นะครับ นั่นหมายถึงว่าเป็นอิสระต่อกันนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อ device name ได้ตามความต้องการ แต่ถ้าท่านต้องการที่จะให้ชื่อนั้นได้คล้อยตามนะครับชื่อของ Wi-Fi S S I D นะครับ เราต้องไปเปิดให้มัน on อยู่นะครับ หลังจากที่ on แล้วนะครับ เราย้อนกลับออกไปดูที่หน้าแรกของ Quick Share นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าชื่อของ device name ตรงนี้นะครับ แล้วก็ชื่อของ S S I D ตรงนี้นะครับ ก็คือจะคล้อยตามกันไปแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ